ด้วยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเข้าเลนเข้ามา gank ได้ง่าย นะครับ โอเคครับ
Right now, this is game
มาแล้วเกมที่
เกมที่
4,
4 นะครับ
4
ในวันนี้ระหว่าง
Ascension on the blue side.
Ascension Gaming จากประเทศไทยเจอกับ Mineski นะครับฟิลิปปินส์เจ้าภาพ GPL นะครับ Garena Premier League 2017 Spring Season นี้
ครับ
เฮ้ยแล้วเข้ามาแบบนี้ครับ
ออกมาครับ
มีการโดนจับจากวอลล็อกครับ
อ้าวโคคูณครับ
และกำลังจะโดน first blood แรกครับสำหรับ Ascension ครับ เหมือนเดิมนะฮะ4เกม first blood 4เกมฮะ
ครับผมจัดไป
Ascension
2โดรันเบดครับ นี่ครับ trade ครับค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่ามีโดรันเบดเยอะกว่าครับแต่เจ็บอยู่นะน่ะ
นี่ครับ โอ้โหแต่นี่ครับบาดเจ็บอ้าวแล้ว hookshot กลับมา stun หนึ่งทีครับแต่ว่า
hook shot ครับออกครับ แต่ว่ารับ minion
minion ครับ minion เยอะมากฮะ
ไวเปอร์มาครับ
อ้าวครับไวเปอร์ยังไงครับขึ้นมาเลเวล4ครับและแปดครับบวกกับรอยครับสำหรับทางฝั่งไคกูแต่ minion ยิงเยอะมากครับแล้วไวเปอร์ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ทำอะไรสักทีครับฆ่าได้ไหมยังได้อยู่ฮะนานเนี่ยเกือบจะเป็นรอยที่ปากนะครับรอยแผลเป็นไว้
แต่ลอยไม่กลับนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับเพราะว่าฮาเมสยืนรออยู่ฮะ
เอลิสครับ
มาแล้วครับ
โดดมาครับยังไม่มีเหลี่ยมยิงแต่จะ stun และแฟดหลบครับเล็งที่ไวเปอร์ไวเปอร์ตายแทนไม่ตายแทนเรียบร้อยครับแล้วลอยจะสามารถแก้แค้นคืนให้เพื่อนได้หรือเปล่าและโดนจับแบบนี้ครับอ้าวและตายครับ
โอ้ยโดนโคคูณแล้วเป็นเน่นยิงฮะ
โอ้ เป็นฮาเมสครับที่อยู่2-1และฆ่าได้ทั้ง2ตัวครับบอกเลยว่าฮาไม่ออกครับ Ascension อีกแล้วฮะคุมมังกรไม่
ครับ ไม่ได้เลยใช่
ได้เลยครับสำหรับ Ascension เอาเรื่องมังกรลีฮะ
และ แต่ก็คงไม่ช่วยอะไรฮะเสียมังกรครับรู้แล้วครับว่ามังกรฮะ เลนกลางทำท่าด้อมๆมองๆเหมือนจะโดน
ใช่ครับขยับขึ้นไปแล้วนะครับเลนกลางเนี่ยตอนนี้
เอาคืนโอ้โห
G4 ใช้ ultimate พลาดครับและฝืนเข้าไปครับไปหาฮาเมสครับฝั่งตรงข้ามก็มาเหมือนกันโอ้แลกกันไปครับ
โอ้ยฝืนครับ ได้ครับ G4
ใช่ครับ แฟดไม่ได้มีไว้หนีฮะสำหรับคนชื่อ G4 ครับโอ้และกระโดดหลบได้สวยแต่ว่ายังโดนจับอยู่ครับจับ2เลยครับสำหรับทางฝั่งของ
teleport ครับ
GG และทางด้านของโชว์ครับแต่ว่าโนเวย์ยังสามารถที่จะแฟดหลบออกไปได้ครับและตอนนี้เป็นทางฝั่งเอเซนชั่นครับที่ล้อมทางด้านของไคกูอยู่ตรงกลางฮะอ้าวครับลอยครับเข้ามาเตะครับจระเข้โดนขังครับโอ้โหครับนี่ฮะจระเข้ศรีราชาหรือเปล่าครับ
ลอยมา
โดนขังไว้แบบนี้ออกไปไม่ได้ครับไม่ได้กลับสวนทุ่งฮะทุ่งลาเวนเดอร์ของเขา
แล้ว ulti มาครับล็อกโดนโนเว
โนเวโดนอีกแล้วและโดนแบบนี้ครับรัวหลอกหยุดให้ไม่ได้ครับไม่มีคนช่วยหยุดเลยครับและโดนลูกกุ้งต้องปัดหลบนะฮะไม่งั้นเจอลูกกุ้งลุมตายฮะ
ครับ
ไปคิดแม้แต่จะกันและแย่งเขาแต่เป็นมังกรน้ำ
ก็ต้องปล่อยครับไม่ใช่ว่าอยากจะแย่งครับคือไม่รู้ครับมองไม่เห็น ครับ
ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามมีตัวอย่างเรเนตันนะแต่อาจจะแบบเอาอ้าวและแปดจับแบบนี้และซ้ำด้วย skill แต่นอร์เวย์ยังเอาตัวรอดออกไปได้ครับแต่ฮาเมสเข้ามานะพอคุณพลาดครับมีการวางบอลไว้จากทางฝั่งโอเรียนาครับและรวบไป2ตายทั้งคู่ครับลงมา5ครับสำหรับทีมทางฝั่งของ
แล้วโดนแฟดจับครับ เอ็กซอร์ครับ หลบโคคูณได้ โอ้โห
Mineski และเสียป้อมไปด้วยเอเซนชั่นครับ
เรียบร้อยครับ ถ้าคิดจะไม่วอร์ดมังกรอีก ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้วโดนจับครับโอ้ย
และโดนจับ G4 ครับแต่เลือกที่จะสวนด้วย
QSS ครับ
QSS ครับและบวกต่อแต่ damage ไม่พอที่จะล้มโชว์ได้เร็วพอ ไปรอซ้อนรอยที่จะเอาป้อม แล้วเขาก็ได้มังกรไปครับแต่เราก็คงได้ป้อมอันนี้
เทเลตก่อนนะฮะ อีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ G4 ที่เดิมครับและตายด้วยความไวแสงครับจากการโดนลุม3ตัวของ Mineski
โอ้โหแน่นอนครับไคกูก็ลงมาเหมือนกัน
ไคกูครับลงมากลางวงเหมือนกันครับตอนนี้ยังไงครับบารอนนาชอตัวนี้วอลล็อกอยู่ด้านหน้าไวเปอร์โดนจับครับและไม่สามารถที่จะแย่งบารอนนาชอได้ครับและต้องออกไปครับใน
ลอย
team fight นี้ครับและวอลล็อกโดน skill อย่างรุนแรงและโดนอย่างต่อเนื่องแต่ไคกูบวกกับรอยอยู่ในกลางวงแบบนี้แต่ว่านะครับไคกูด้วยกำลังที่เหนือกว่าจระเข้กล้ามโตครับสามารถชนะรอยที่ตอนนี้ครับไม่สามารถสู้ได้เลย
บวกครับ แพ้ครับแน่นอน ตายเกมยิ่งตามครับเอเซนชัน
แต่เซนชั่นก็
อีกแล้วเหรอครับ
โอ้ย รอยโดนอยู่ครับ 1-2แฮชแท็กอนิเมตัมก็ไม่รอดฮะ
ตายครับ ครับผม
ดูผมดีตอนนี้จระเข้ครับดุดันมากฮะ
กลับไม่ได้ครับโดนฟอส
อ้าวครับแล้วเหมือนว่าฮาเมสครับเล็งไปที่ G4 G4 ตายอีกแล้วครับตอนนี้ครับเกมของ Ascension ครับไม่เหลืออะไรที่จะต้องพูดแล้วนะครับนอกจากจะต้องยอมรับชะตากรรมและอาจจะต้องไปคิดถึงเกม5ฮะ โอ้ด้านล่าง
ไม่
นอร์เวย์คนเดียวก็ไม่สามารถที่จะกันป้อมได้ครับและตอนนี้ป้อมไหลยาวไปทางฝั่งของ Mineski ครับวอลล็อกก็กลับบ้านไม่ได้ฮะโดนไล่ออกไปครับและมีวารัสของโชครับเข้ามาช่วยไคกูยิง inhibitor ด้านล่างยิงเข้าไปครับมีกับดักอยู่แต่ดักใครไม่ได้เลยครับและตอนนี้ครับ TG กับเอ็กโซเซนครับเข้ามาย้ำที่เลนกลางรวมไปถึง buff บารอนชอที่เขามีฮะมิเนสกี้กำลังจะเข้ามาจบบ้านแล้วตอนนี้โอ้สกอร์ที่4ครับน่าจะตกเป็นของ
น่าจะจบแล้วครับ
Mineski เป็นแน่แท้ครับและดู super minion กับแชมเปี้ยนกองนั้น4แทบจะเอาอะไรมาหยุดครับสำหรับ Ascension ครับตี
แน่นอนฮะ
เน็กซัสอย่างเดียวเรียบร้อยครับไปต่อกันในเกมที่ 5 ของวันนี้ครับเสมอกัน 2-2 ครับ Ascension กับ Mineski ฮะ